รู้ไหม ตอนนี้ประชาชนที่มีชื่อในทะเบียนผู้ใช้น้ำไฟ สามารถขอเอกสารประวัติการใช้ และชำระค่าน้ำค่าไฟรูปแบบดิจิทัล บนแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อใช้ประกอบการยื่นขอสินเชื่อ ฟรี ข้อมูลการใช้น้ำไฟ และประวัติการชำระค่าน้ำค่าไฟ สามารถสะท้อนพฤติกรรมทางการเงินของผู้ขอกู้ และใช้เป็นหลักฐานยืนยันการมีที่อยู่อาศัยที่แน่นอนได้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีข้อมูลทางการเงินไม่เพียงพอ หรือไม่มีประวัติเดินบัญชีกับสถาบันการเงิน แต่เดิมการส่งข้อมูลให้ผู้บริการสินเชื่อ มักอยู่ในรูปแบบกระดาษหรือภาพถ่าย ซึ่งทำให้ต้องใช้เวลาและต้นทุนในการตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร และไม่สามารถนำข้อมูลไปใช้งานต่อในระบบดิจิทัลได้ทันที แต่บริการนี้ทำให้คุณสามารถขอเอกสารประวัติในรูปแบบดิจิทัล แบบง่ายๆ ด้วยแอปพลิเคชันทางรัฐ กรณียังไม่เคยใช้งานแอปทางรัฐ ผู้ใช้ต้องดาวน์โหลดแอปทางรัฐ และลงทะเบียน พร้อมยืนยันตัวตนก่อน กรณีที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าใช้บริการได้ด้วย สี่ ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เข้าสู่แอปทางรัฐ และเลือกหมวดหมู่ การเงินหรือประกัน สอง เลือกบริการ ขอเอกสารประกอบการสมัครบริการทางการเงิน แล้วกดอนุญาต สาม เลือกหน่วยงานและทะเบียนมิเตอร์จากหน่วยงานที่ต้องการขอเอกสาร สี่ ตรวจสอบข้อมูล แล้วกดขอเอกสารประกอบการขอสินเชื่อ และยืนยันการขอเอกสาร แล้วกดดาวน์โหลดเอกสาร เพื่อบันทึกไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่าน สำหรับระบบ iOS เอกสารจะถูกจัดเก็บไว้ในแอป Files สำหรับระบบ Android เอกสารจะถูกจัดเก็บไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด หรือดูที่ไฟล์ล่าสุด เอกสารประวัติของคุณจะมีการรวบรวมข้อมูลการใช้และชำระเงินย้อนหลังไว้ หก เดือน ซึ่งสะดวกในการนำไปใช้ประกอบการยื่นขอสินเชื่อ ตามช่องทางที่ผู้บริการสินเชื่อกำหนด สแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่านรายละเอียดเพิ่มเติม